เปิดกล่องพรีวิว realme C85 5G สมาร์ทโฟนที่มาพร้อมความแกร่งระดับ Ultra พร้อมลุยทุกสถานการณ์ สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมาเจาะลึก realme C85 5G สมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ที่เขาเคลมว่าทนทานสุดๆ ในยุคนี้ด้วยคอนเซปต์ Ultra ที่เน้นทั้งแบตเตอรี่ Ultra และกันน้ำ Ultra เพื่อให้คุณใช้งานได้อย่างมั่นใจไม่ว่าจะเจอสถานการณ์ไหนก็ตาม มาดูกันเลยว่าในกล่องมีอะไรบ้างและอะไรคือจุดเด่นที่ทำให้รุ่นนี้แตกต่าง แกะกล่องมีอะไรให้บ้างนะ เมื่อเปิดกล่อง realme C85 5G สิ่งที่คุณจะได้รับมีดังนี้ ตัวเครื่อง realme C85 5G พร้อมติดฟิล์มกันรอยมาให้เลย เคสใสแบบคุณช่วยปกป้องตัวเครื่องได้ดี หัวชาร์จ 45W Super Charge ชาร์จไวทันใจ สาย USB Type-C สายชาร์จมาตรฐาน เข็มเปิดถาดซิม อุปกรณ์จำเป็น คู่มือการใช้งานเบื้องต้น อ่านสักนิดก่อนใช้งานจริง ดีไซน์สวยสะดุดตาแต่แกร่งเกินคาด realme C85 5G มาพร้อมสีม่วง Parrot Purple ที่สวยงามสะดุดตาด้วยลวดลายที่ได้แรงบันดาลใจจากขนของนกมีมิติและเล่นกับแสงได้ดีทำให้ตัวเครื่องดูมีสไตล์และเป็นธรรมชาติ ตัวเครื่องออกแบบมาได้ดีไม่หนาเทอะทะเพียง 8.38 มิลลิเมตรและน้ำหนักเบาเพียง 215 กรัมทำให้ถือใช้งานได้สะดวกสบายแถมยังมาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 7,000 mAh อีกด้วย ว้าว ทนทานต่อน้ำและฝุ่นระดับโปร realme C85 5G มาตรฐาน IP69 Pro ที่เหนือกว่า IP69 ทั่วไปหมายความว่าสามารถกันน้ำได้หลากหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นน้ำสะอาด น้ำกาแฟ ชา นมหรือแม้แต่น้ำผลไม้ ถ้าเผลอทำหกใส่ก็แค่เช็ดทำความสะอาดแล้วใช้งานต่อได้เลย หน้าจอสว่างจ้าสู้แสงแดดได้สบายๆ หน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.8 นิ้วคมชัดระดับ HD พร้อม refresh rate 144 Hz ทำให้ภาพลื่นไหลไม่ว่าจะเล่นเกมหรือดูหนังก็เพลินสุดๆ แถมยังมีฟีเจอร์ AI Outdoor Clarity ที่ช่วยเพิ่มความสว่างหน้าจอสูงสุดถึง 1200 นิตทำให้ใช้งานกลางแจ้งได้อย่างสบายๆ ไม่ต้องกลัวมองไม่เห็น มาดูรอบตัวเครื่องกันหน่อย ด้านหน้า กล้องหน้าแบบ Punch Hole และลำโพงสนทนา ด้านล่าง ช่องใส่ซิมแบบ 2 ซิม เลือกได้ว่าจะใส่ซิมที่ 2 หรือ micro SD card ไมโครโฟน พอร์ต USB-C และลำโพง ด้านบน ไมโครโฟนตัวที่ 2 ด้านขวา ปุ่มปรับระดับเสียงและปุ่ม power ที่มีเซ็นเซอร์แกนลายนิ้วมือ ด้านหลัง โมดูลกล้องหลังทรงสี่เหลี่ยมพร้อมกล้อง 50 MP ไฟ Pulse Light และไฟแฟลชเลดแบตเตอรี่อึดทนทาน 7,000 mAh พร้อมสุขภาพแบตเตอรี่ที่ยังดีแม้ผ่านไป 6 ปี realme C85 5G มาพร้อมแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ถึง 7,000 mAh ใช้งานได้ยาวนานดูวิดีโอได้นานกว่า 22 ชั่วโมง และที่น่าสนใจคือแบตเตอรี่ยังคงทนทานแม้ใช้งานไปนานถึง 6 ปีสุขภาพแบตเตอรี่ยังคงมากกว่า 80%สุดยอด สำหรับคอเกม มีฟีเจอร์ Bypass Charging ที่ช่วยชาร์จไฟเข้าเมนบอร์ดโดยตรงเพื่อลดความร้อนของแบตเตอรี่ในขณะเล่นเกม สรุปสเปค realme C85 5G ขนาดตัวเครื่อง 166.07 x 77.93 x 8.38 มิลลิเมตร น้ำหนัก 215 กรัม หน้าจอ IPS LCD ขนาด 6.8 นิ้ว ความละเอียด HD 1570 x 720 พิกเซล Refresh Rate 144 Hz Touch Sampling Rate 180 Hz สัดส่วนหน้าจอ 90.04% 83% DCI-P3 ความสว่างสูงสุด 1200 นิต ชิปเซ็ต MediaTek Dimensity 6300 OCTA Core ความเร็ว 2.4 GHz GPU ARM Mali G57 MC 21072 MHz RAM 12 GB ROM 256 GB กล้องหลัง เลนส์หลัก 50 MP f1.8 กล้องหน้า 8 MP f2.0 ระบบปฏิบัติการ Android 15 ครอบทับด้วย realme 6.0 การเชื่อมต่อ Wi-Fi 5 Bluetooth 5.3 Low Energy USB Type-C แบตเตอรี่ 7000 mAh ชาร์จเร็ว SuperVOOC 45W Reverse Charging 6 5W คำถามชวนคิด คุณคิดว่าฟีเจอร์กันน้ำ IP69 Pro และแบตเตอรี่อึดๆ แบบนี้สำคัญกับการใช้งานสมาร์ทโฟนของคุณมากน้อยแค่ไหน มาแสดงความคิดเห็นกันได้เลย